EngNow Podcast Better than ever สวัสดีครับ พบกับ Good Morning Engnow รายการที่จะพาคุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแต่ละวันแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยทีเดียว วันนี้จะเป็นเรื่องของ Top Secret กับเรื่องที่มีชื่อว่า ยี่สิบสอง ข้อเท็จจริงที่น่าทึ่งเกี่ยวกับการนอน สวัสดีครับ มาพบกับพี่เอกและทีมงาน Engnow นะครับผมวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องรอบตัวกันบ้างดีกว่านะครับ แน่นอนว่าหลายคนนะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการนอนเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยนะครับ และวันนี้พี่เอกมีเรื่องที่ทีมงานนั้นคัดสรรมาอย่างเต็มที่นะครับ มาฝากกับทุกคนรับรองว่าเรื่องการนอนจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนนะครับ จะมีเรื่องอะไรกันบ้างก็มารับฟังกันเลยดีกว่าอ้อก่อนที่จะไปรับฟังเนี่ยอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เอกและทีมงาน Engnow ด้วยนะครับตามสถิตินะครับมนุษย์เราเนี่ยใช้เวลาหนึ่งส่วนสามของชีวิตนั้นไปกับการนอนนะครับแต่ว่าก็ยังมีอีกหลายข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการนอนที่เรายังไม่รู้อีกมากมายเลยนะครับวันนี้เราจะมาฟังในเรื่องของสิ่งที่น่าฉงนแล้วก็ชวนตกใจนิดนึงนะครับเกี่ยวกับการนอนซึ่งเป็นเรื่องราวที่คุณมิเชลเดริบนะครับเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับนะได้แบ่งปันเอาไว้ทั้งยี่สิบสองข้อกันนะครับจะมีอะไรกันบ้างมาเริ่มต้นที่ข้อแรกนะครับข้อแรกนะครับงานวิจัยหลายฉบับนั้นชี้ให้เห็นว่าคืนก่อนดวงจันทร์เต็มดวงเนี่ยครับหรือว่าฟูลมูนนะครับผู้คนนั้นมักจะเข้านอนหลับช้าแล้วก็นอนหลับได้น้อยนะครับซึ่งสาเหตุของพฤติกรรมนี้ยังไม่เป็นที่ระบุแน่ชัดแน่นอนว่าดวงจันทร์เต็มดวงทีไรนะครับเราก็จะมีกิจกรรมแบบว่าออกไปดูดวงจันทร์ออกไปหาอะไรดื่มหรือว่าออกไปเจอเพื่อนๆนะครับนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่หลายคนนั้นนอนดึกกว่าเวลาปกติก็ได้นะครับ <laughs> แต่นี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่เอกนะครับผมมาต่อกันที่ข้อที่สองนะครับหากเรานั้นใช้เวลาต่ำกว่าห้านาทีที่จะผล็อยหลับลงไปนะครับผมมีความเป็นไปได้มากที่คืนนั้นเราจะนอนหลับไม่เต็มอิ่มเพราะว่าอะไรครับตามทฤษฎีแล้วเนี่ยการหลับที่ดีนั้นควรจะเริ่มต้นหลังจากที่เรานั้นพยายามหลับไปแล้วประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับแน่นอนว่าเรานั้นไม่ใช่คอมพิวเตอร์หรือว่าหุ่นยนต์นะครับที่แบบว่าดีดนิ้วแล้วก็จะหลับได้ทันทีนะครับผมถ้าเป็นอะไรแบบนั้นก็คงจะง่ายสำหรับคนที่นอนหลับยากนะครับแต่ว่าในการที่เรานั้นจะค่อยๆโน้มตัวลงหรือว่าค่อยๆหลับตาลงแล้วก็ค่อยๆหยุดที่จะคิดอะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะใช้เวลานะครับและใครที่เล่นโทรศัพท์เนี่ยครับสังเกตดีๆว่านอนไม่ค่อยหลับเลยนะครับมีเรื่องให้คิดตลอดเวลาเลยเพราะฉะนั้นวางโทรศัพท์สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วก็ค่อยๆเตรียมตัวนอนนะครับก็จะดีขึ้นข้อที่สามนะครับนากทะเลนะครับซึ่งใครที่ไม่เคยเห็นนากทะเลเนี่ยลองเสิร์ชใน Google นะครับมันน่ารักมาก <laughs> มันเหมือนกับมันเหมือนกับหมีเหมือนกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่ามันว่ายน้ำเก่งมากนะครับแต่เราจะมาพูดถึงการนอนของนากทะเลนะครับเวลาที่นากทะเลนอนเนี่ยจะนอนหงายแล้วก็จับมือกันและกันไว้นะครับเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่หลุดลอยหายไปไหนจากฝูงตอนที่มันหลับนะครับโอ้โหจริงๆน่าเอาไปใช้กับคนในครอบครัวนะครับผมเรียกได้ว่ามาเรามานอนแบบนากทะเลกันดีกว่านะครับเรียกได้ว่าจับมือกันและกันไว้นะครับรู้ตัวอีกทีตื่นมาเอ้าหายไปไหนแล้วอ๋อตื่นสายนะครับ เขาไม่ได้หายไปไหนนะครับ เขาไปทำงานไปโรงเรียนกันแล้วนะครับ เราเนี่ยต้องลุกได้แล้วนะครับ มาต่อกันที่ข้อที่สี่นะครับ ความเหนื่อยล้าจะขึ้นสู่จุดสูงสุดในร่างกายของเรา สอง ครั้งต่อวัน แน่นอนนะครับว่าครั้งที่หนึ่งเนี่ยจะเกิดขึ้นราวๆตีสองและอีกครั้งคือราวประมาณบ่ายสองโมงนะครับ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เรานั้นรู้สึกว่าทำไมตอนบ่ายสองเนี่ยมันง่วงนอนจังเลยนะครับ หลังรับประทานอาหารเที่ยงนั่นเองนะครับผม ข้อที่ห้านะครับ ปัญหาตื่นยากในเช้าวันจันทร์ใช่ไหมครับ ไม่ต้องโทษตัวเองนะครับ เพราะว่านั่นคืออาการเมาเวลาทางสังคมนะครับ ซึ่งเกิดจากนาฬิกาชีวิตที่ทำงานผิดเวลานะครับผมนี่ก็เป็นสิ่งที่เรานั้นหาสาเหตุกันมาซะส่วนใหญ่นะครับ ข้อที่หกนั้น มนุษย์เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเพียงชนิดเดียวที่ยินดีและชอบที่จะนอนผิดเวลานะครับ น่าแปลกนะครับ สัตว์อื่นๆนะครับเขามีเวลาแล้วก็นอนเป็นเวลานะครับ แต่มนุษย์เนี่ยครับเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเพียงชนิดเดียวจริงๆนะที่จะนอนกี่โมงก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับผม ข้อที่เจ็ด ความเครียด ความเจ็บปวดทางกายและใจ การใช้ชีวิต การนอน กรรมพันธุ์ ช่วงเวลาในการทำงาน อาหาร และการออกกำลังกาย สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนมีผลต่อโรคนอนไม่หลับนะครับผม ก็อย่าลืมลองตรวจสอบกันดีๆนะครับ ข้อที่แปด ลุกจากเตียงในตอนเช้ายากใช่ไหมครับ นั่นเป็นเพราะว่าคุณมีอาการเตียงดูดนะครับ หรือว่าไดเซเนียนะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณว่าเรานั้นได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอ หรือว่ามีอาการเครียดและปัญหาอื่นๆนะครับผม ข้อที่เก้า โรคนอนไม่หลับไม่ทำให้เรานั้นสูญเสียชั่วโมงในการนอน แต่จะทำให้เรานั้นง่วงซึม ฉุนเฉียว เสียสมาธิ ปวดหัว และมีอาการอื่นๆ แหม ค่อนข้างน่ากลัวนะครับเนี่ย ข้อที่สิบนะครับ English Bulldog นะครับ เป็นสุนัขเพียงพันธุ์เดียวที่เผชิญกับภาวะหยุดหายใจขณะหลับ ซึ่งเป็นภาวะบกพร่องทางการหายใจอย่างหนึ่งที่เกิดจากระบบกายวิภาคของทางเดินหายใจที่ผิดปกตินะครับ สังเกตว่าจมูกสั้นๆกับฟันล่างที่อาจจะมีการยื่นออกมานะครับ นั่นเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่ากายวิภาคของทางเดินหายใจที่ผิดปกตินะครับผม ข้อที่สิบเอ็ดนะครับ การไม่ได้นอน สิบหก ชั่วโมงติดต่อกัน จะลดสมรรถภาพในการทำงานของร่างกาย เทียบเท่ากับการมีแอลกอฮอล์ในร่างกาย จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งระดับแอลกอฮอล์ในร่างกายที่กฎหมายอนุญาตให้ขับขี่รถยนต์ได้ก็คือ จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกได้ว่าเหมือนคนเมาเลยนะครับเนี่ย ข้อที่สิบสองนะครับ ในช่วงศตวรรษที่สิบเจ็ด การตื่นนอนกลางดึกนั้นเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าผู้คนนั้นแบ่งการนอนเป็นสองช่วง แบ่งตามเวลาที่เหมาะสมกับกิจวัตรประจำวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอ่าน การสวดภาวนา การเสพสังวาส หรือว่าการเข้าสังคมนะครับ แม่เรียกได้ว่าสมัยก่อนกับสมัยนี้เนี่ยมีความชัดเจนที่แตกต่างกันนะเนี่ย ลองปรับไปแบบเดิมไหม <laughs> ข้อที่สิบสามนะครับ การอดนอนมีส่วนทำให้คุณหิว เนื่องจากเลปตินนะครับ หรือว่าฮอร์โมนที่ช่วยควบคุมการอยากอาหารลดลงนะครับผม ข้อที่สิบสี่นะครับ ข้อมูลสถิติชี้ให้เห็นว่าทุกๆชั่วโมงที่เกินจากเวลาที่แนะนำให้นอนเนี่ยทำให้เกิดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุทางถนนลดลงนะครับผมเรียกได้ว่าคนจะได้ไม่หลับในเนาะ ข้อที่สิบห้า อีกหนึ่งอาชีพในแถบโรงงานหรือว่าโรงสีในประเทศอังกฤษนั้นก็คืออาชีพเคาะประตูหน้าต่างเพื่อปลุกคนให้ตื่นมาทำงานนะครับ เฮ้ยตื่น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 อะไรแบบนี้นะครับผมเอออาชีพนี้น่าสนใจนะเรียกได้ว่าสมัยก่อนเราก็จะต้องเฮ้ยเพื่อนโทรปลุกเราหน่อยนะครับทุกวันนี้ก็น่าจะมีอาชีพนี้อีกนะครับผมข้อที่สิบหกนะครับการนอนหลับในที่ทำงานในประเทศญี่ปุ่นนั้นไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่นะครับกลับกลายเป็นว่าบริษัทมองว่าพนักงานที่กำลังหลับอยู่นั้นทุ่มเททำงานจนเหนื่อยล้าต่างหากนะครับผมอ่ะขอตัวไปนอนก่อนนะครับเจ้านายเฮ้ยไม่ใช่นะครับข้อที่สิบเจ็ดกันต่อดีกว่าข้อที่สิบเจ็ดนะครับบางบริษัทเช่ารถเนี่ยมีเงื่อนไขในการเช่ารถนะครับผู้เช่าจะไม่ขับขี่รถยนต์หากได้รับการพักผ่อนน้อยกว่าหกชั่วโมงนะครับเรียกได้ว่าถ้าผู้เช่าเนี่ยนอนไม่พอนะครับมันก็เกิดความเสี่ยงกับทรัพย์สินหรือว่าสิ่งที่เรานั้นจะไปเช่านะครับก็ดีนะเป็นการลดความเสียหายลงไปนะครับข้อที่สิบแปดอาการนอนไม่หลับเป็นอาการที่มักจะเกิดขึ้นเมื่อเรานั้นมีความโศกเศร้าและการใช้ยานอนหลับในช่วงนี้จะเป็นการรบกวนกระบวนการรักษาทางจิตใจจากทางธรรมชาติเสียเปล่านะครับผม ข้อที่สิบเก้านะครับการออกกำลังกายสม่ำเสมอจะช่วยให้เรานั้นนอนหลับดีขึ้นแต่การออกกำลังกายหนักก่อนนอนจะทำให้ร่างกายนั้นตื่นตัวจนเรานั้นนอนไม่หลับนะครับผมก็จริงนะครับข้อนี้เป็นเหมือนกันเลยนะครับผมข้อที่ยี่สิบนะครับในปัจจุบันผู้คนกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีภาพความฝันเป็นภาพสีในขณะที่ยุคก่อนการมาถึงของทีวีจอสีนั้นนะครับมีเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับของผู้คนทั้งหมดนะครับจะมีภาพความฝันเป็นสีนะครับเรียกได้ว่าเมื่อก่อนผมฝันเป็นสีขาวดำนะครับพอทีวีมาผมฝันเป็นสีจอแบบสิบหกล้านสีแบบ Full เอช ดี โฟร์ เค อะไรแบบนี้นะครับผมว่าไปนั่นนะครับข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะครับวาฬและโลมาจะนอนหลับเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นเพราะว่าสมองซีกใดซีกหนึ่งเนี่ยต้องคอยทำงานผลัดยามให้ร่างกายของพวกเขาเนี่ยขึ้นมาเอาอากาศหายใจเมื่อมันหลับนะครับผมเรียกได้ว่าแบ่งช่วงกันได้ด้วยนะเนี่ยข้อสุดท้ายนะครับตัวแปรสำคัญที่ขัดขวางการนอนหลับคือการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแน่นอนนะครับว่าเวลาที่เรานั้นเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยไม่ว่าจะมีอะไรแจ้งเตือนมาหรือว่าอะไรที่เด้งขึ้นมานะครับหรือว่าอะไรที่เรานั้นต้องการอัปเดตนั้นอาจจะส่งผลต่อการที่เรา alert ไปตามนั้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือ ยี่สิบสอง ข้อนะครับเกี่ยวกับการนอนที่เรานั้นอาจจะต้องกลับมาดูนะครับว่าการที่เรานั้นจะนอนหลับแบบคุณภาพเนี่ยมันมีสาเหตุอะไรบ้างที่นำมาประยุกต์ใช้ได้นะครับผมยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่ามีข้อไหนบ้างที่เราชอบนะครับแล้วก็มีข้อไหนบ้างที่เป็นจริงในชีวิตของเรานะครับวันนี้พี่เอกและทีมงาน Engnow นะครับอยากขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาจนจบ episode นี้นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามได้นะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่สนใจอยากพัฒนาภาษาอังกฤษและติดตามความรู้ดีๆกันแบบฟรีๆได้ทุกวันเรายังมีบทความสนุกๆอีกเยอะเลยที่ Website Engnow ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช หรือจะติดตามผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook Engnow ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะครับหรือว่าจะเป็น YouTube Spotify และทุก Podcast Player เอาไว้อีกทางก็ได้นะครับแล้วพบกับพี่เอกและทีมงาน Engnow ได้ในตอนหน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมมาติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันนะครับ See you soon.